งามคักงามแน่ โอ้ยงามอีหลีอีหลอค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องเนาะจ้ะนี่ห้ามาปลาที่เฮาบ่เคยรู้จักค่ะพี่น้องนี่ นี่ปลาแรก ปลาแรกปลาแหกหมานเลยค่ะพี่น้องที่มาจ้าเพิ่นเป็นหญ้าแล้วตอนนี้พี่น้องเฮ็ดไข่มุกงามๆค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะ งามคักงามแน่ โอ้ยงามอีหลีอีหลอค่ะพี่น้อง กำลังเป็นสาวพี่น้อง เฮ็ดขี้กระเดียนกำลังเป็นสาวพี่น้องจ้า ป้าดพี่น้องเฮ็ดตะไคร่นาแล แม่พุ่นน่ะ เฮ็ดตะไคร่นาแลดอกจุ่มๆกับดอกบานๆค่ะพี่น้อง พี่น้องเอ้ยมาเปิดเอาเปิดเอาพี่น้องขาบันนี้พุ่นน่ะ เปิดพุ่มไม้คว่ำเบาแห้งหลายเปิดพุ่มไม้ พี่น้อง จะได้อยู่ได้อล่ะพี่น้องจ้าน่ะ อืม ให้คิดกระเดือนค่ะพี่น้องคะ เนี่ยจุ่มตะอ้อเป็นตะฮักตะฮักพี่น้อง พี่น้องเอ้ยมาเปิดเอาเปิดเอาพี่น้องขาบันนี้พุ่นน่ะ เปิดพุ่มไม้คว่ำเบาแห้งหลายเปิดพุ่มไม้สะอาดดีดีแล้วก็มือเดมายืนรับ <laughs> ต้องทำสะอาดอีกสักก่อนอืม ขาพี่น้อง มาพี่น้องพุ่นนะ เก็บเลยพี่น้องเนาะมันกับพันพ่อนี่ดอกน้อยดอกใหญ่ก็เป็นตะมันอยู่ได้พี่น้องดีกว่าบ่พ่อ นะพี่น้องค่ะ นะ เอาก็เอาเท่าที่เฮาเอาได้เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องเนาะจ้ะนี่เฮามาปลาที่เฮาบ่เคยรู้จักค่ะพี่น้องนี่ นี่ปลาแรก ปลาแรกปลาแหกหมานเลยค่ะพี่น้องที่มาจ้าขาพี่น้อง มา พี่น้องเขาเจ้าก็ตะดอกง่ายๆมันฝรั่ง แม่พี่น้อง เห็นหน้ามุมเกิดงามงามพี่น้องจ้า มองไง งามค่ะพี่น้องงาม นะพี่น้อง เอาโลด เฮาบ่ได้อยู่ไกลคือข้าเจ้าไปสองดอกค่ะพี่น้องงามๆ ค่ะพี่น้อง นี่พี่น้องค่ะ ได้บนละเล็กละน้อยเติมกันเนาะ พี่น้องข้าเจ้าก็ตะดอกง่ายๆมันฝรั่ง งามคักงามแน่ โอ้ยงามอีหลีอีหลอค่ะพี่น้อง แม่พี่น้อง เห็นหน้ามุมเกิดงามงามพี่น้องจ๋า มองไหม งามค่ะพี่น้องงาม เฮาก็เอาเท่าที่เฮาเอาได้เนาะพี่น้องเนาะ ขาพี่น้อง มาไอ้ก็ยังมีเห็ด นะพี่น้องเปิดไปเปิดไปเปิดไป นะ เปิดไปเนาะพี่น้องเนาะเปิดไปเนาะ ดอกง่ายๆขาอุปุเด้อพี่น้องขา ขามันมุกมุกแม่พี่น้อง มันดอกน้อยอยู่แต่ว่าขาพี่น้อง มาสะอาดดีดีแล้วก็มือเดมายืนรับ <laughs> ต้องทำสะอาดอีกสักก่อนอืม ดอกง่ายๆขาอุปุเด้อพี่น้องขา ดอกง่ายๆขาอุปุเด้อพี่น้องขา ขามันใหญ่นะ จ้ะพี่น้อง เอาอยู่จ้ะ คนทำสะอาด เขาเจ้ามาเก็บก่อนแล้วค่ะพี่น้องเขาเจ้ากระจงดอกอันนี้มันไว้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ พี่น้อง บ่ถึงสิดอกน้อยเพิ่นก็ขาใหญ่ค่ะพี่น้องขา ขาพี่น้อง มา เออยุ่งกัดมือ มันงามเอาข้าเจ้าข้าเจ้าบ่เก็บอันนี้คือที่เฮาข้าเจ้าเก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆมัน นี่ค่ะ เอาไปทางนั้นมีอีกบ่ เก็บค่ะพี่น้องค่ะ คนน่ะพี่น้องเป็นตะมันบ่คนน่ะ คนน่ะงามคักงามแน่ โอ้ยงามอีหลีอีหลอค่ะพี่น้อง เฮ้ยคิดก็เดือนค่ะพี่น้องค่ะ นี่จุ่มตะอ้อเป็นตะฮักตะฮักพี่น้อง งามงามจ้า พี่น้องโอ้ โอ้ โอ้ย พี่น้องงามงามพี่น้องมึงเนี่ย ค่ะพี่น้องเนาะจ้ะนี่เฮามาป่าที่เฮาบ่เคยรู้จักค่ะพี่น้องนี่ นี่ป่าแรก ป่าแรกปลาแหกหมานเลยค่ะพี่น้องที่มาจ้า งามคักงามแน่ โอ้ยงามอีหลีอีหลอค่ะพี่น้อง ก็อู้เจอป้าป้าเอ้ยก่อนค่ะนี่ก็เสียสิมันเจอค่ะ เออได้ได้ผู้แบกป้าป้านั่นได้ผู้แบกโอ้ขามันใหญ่นะ จ้ะพี่น้อง เอาอยู่จ้ะ ขามันใหญ่นะ จ้ะพี่น้อง เอาอยู่จ้ะ พี่น้องงามงามพี่น้องมึงเนี่ย พี่น้องงามงามพี่น้องมึงเนี่ย สะอาดดีดีแล้วก็มือเดมายืนรับ <laughs> ต้องทำสะอาดอีกสักก่อนอืม ขามันมุกมุกแม่พี่น้อง มันดอกหน่อยอยู่แต่ว่าขนาด คนน่ะพี่น้องอ่ะอ่ะก็มา คนน่ะ คนน่ะพี่น้องมันก็อยู่ในมันก็ซุ่ม นะพี่น้องกระดอกงามงาม เก็บออกมาแล้ว เห็นว่าเขาเจ้าหูจักหมองเขาเจ้าก็มาโลดมันก็อยู่ไกลหนทางเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะนี่ นี่ค่ะพี่น้อง คนน่ะพี่น้องงามคัก โอ้น่ะพี่น้องค่ะ น้องค่ะพวกนี้ นะ เขาก็เอาเท่าที่เขาเอาได้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องงามงามพี่น้องมึงเนี่ย พี่น้องเอ้ยมาเปิดเอาเปิดเอาพี่น้องขาบันนี่พี่น่ะ เปิดพุ่มไม้คว่ำเบาแห้งหลายเปิดพุ่มไม้ เพิ่นเพิ่นบ่อยากให้เฮาใส่กระตารถเด้พี่น้องเพิ่นทำเพิ่นน่ะพี่น้อง บ่ถึงสิดอกน้อยเพิ่นก็ขาใหญ่ค่ะพี่น้องขา เพิ่นน่ะ พี่น้องเห็ดตะไคร่นาแลสองดอกแม่ขึ้นมางามแท้พี่น้องจ้า แม่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่เบิ่งแม่ดอกหนึ่ง โอ้พี่น้อง บอกแล้วแว่น เดี๋ยวก็ go in the hair you see.
Jag, jag går aldrig i
ฮะ นี่เห็นบ่ เห็ดตะไคร่เด้อนี่เด้อเห็ดตะไคร่นาแลเด้อ คิดเอาไหมพี่น้องมันคือเห็ดตะไคร่บ้านเฮาแม่จ้า แล้วพี่น้องจ้าพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้องเอาเอาเข้ามา แม่งาม